การค้นหาร่างของน้องมาวินวัย 18 ปีนะคะที่พลัดตกเจตสกีที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีจนในที่สุดเจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างน้องขึ้นมาได้จมน้ำลึกนับ10 เมตรเลยทีเดียวแต่ว่าด้วยความเคารพร่างของน้องยังค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนำมาซึ่งข้อสงสัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็นิติเวชศาสตร์หลายๆอย่างนะคะดังนั้นวันนี้เราจะมาสอบถามกันนะคะกับหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีระศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวนะคะตอนนี้คุณหมอหมูอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอหมูครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางรายการด้วยครับ
หมอหมูครับการจมน้ำลึก 70 เมตรในเขื่อนศรีนครินทร์อย่างที่เป็นข่าวเนี่ยครับจมอยู่ 26 วันสภาพศพที่กู้ขึ้นมาร่างกายก็ยังคงอยู่ในสภาพเหมือนเดิมประมาณ80%คุณหมอมองยังไงครับเอ๊ะศพทำไมไม่เน่าเปื่อยครับ
ครับผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับขบวนการเน่านะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของอุณหภูมิ
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของเชื้อแบคทีเรียที่จะทำงานในลักษณะที่จะต้องเป็นการย่อยสลายเนื้อเยื่อซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็ต้องอาศัยในเรื่องของออกซิเจนด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสียชีวิตของน้องมาวินที่ลงไปลึก 70 เมตรนะครับตามข้อมูลเนี่ยผมอาจจะมีข้อมูลตัวเลขที่ไม่ได้ชัดเจนแต่ข้อมูลที่ได้คือมีในระดับความลึกแบบนี้อุณหภูมิสูงอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าบนผิวน้ำอย่างมากนะครับแต่จะต่ำมากน้อยเพียงใดเนี่ยอันนั้นยังไม่มีข้อมูลนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สองครับที่ระดับความลึกแบบนี้ก็ออกซิเจนมีปริมาณน้อย นะครับยิ่งลึกลงไปมากเท่าไหร่ออกซิเจนก็ยิ่งน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยนะครับในส่วนของกระบวนการเน่าเนี่ยมันจึงขาดไปในส่วนของเรื่องอุณหภูมิที่เย็นและในส่วนของออกซิเจนที่มีปริมาณน้อยก็เลยทำให้เขาไม่เข้าสู่กระบวนการเน่าครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้ถ้าต้องเทียบแล้วเนี่ยยังเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนการถูกฟรีซเอาไว้
อืม
เหมือนเอาเนื้อนะครับเนื้อหมูที่แช่อยู่ในช่องฟรีซในช่องแข็งนะครับที่ไม่เน่าเสีย
ค่ะ
จึงทำให้คงสภาพแบบนี้อยู่ได้ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับการคงสภาพแบบนี้เนี่ยจะคงสภาพได้นานแค่ไหนครับเพราะว่าเป็นร่างของศพที่อยู่ในน้ำด้วยครับ
ครับผมคือด้วยความที่ปัจจัยเนี่ยคือตัวศพเนี่ยไม่ได้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในน้ำในระดับอุณหภูมิแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาเนี่ยตอบยากแต่เราเคยมีข้อมูลอย่างเช่นกรณีของการไปพบนะครับศพ
ครับ
บนเทือกเขาเอเวอเรสต์
ค่ะ อืมค่ะ
ที่มีลักษณะของการเสียชีวิตอยู่บนหิมะนะครับแล้วมีความเย็นมากแล้วมีหิมะกลบอยู่เนี่ยก็คงสภาพอยู่ได้เป็นเวลาตามข้อมูลเนี่ยเคยมีการตรวจสอบเนี่ย3
ครับ
ปีไปพบศพเนี่ยก็ยังคงสภาพอยู่
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องระยะเวลาเนี่ยตอบยากว่าสภาพจะอยู่ได้นานแค่ไหน
อืม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับคือในกระบวนการเน่าพวกนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปปัจจัยพวกนี้มันถูกรบกวนเนี่ยมันจะชะลอไป
ครับ
เพราะในความเป็นจริงมันยังมีอยู่ครับเพียงแต่มันจะแสดงให้เห็นมากน้อยเพียงใดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในส่วนของปัจจัยพวกนี้นะครับมันทำให้เกิดการชะลอไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องระยะเวลาเนี่ยอาจจะตอบยากครับ
ครับ
ค่ะไหนๆถามเรื่องนี้แล้วขออนุญาตเรียนถามหมอหมูนะคะถึงกรณีศพของพระเกจิอาจารย์นะคะในความเชื่อเรื่องของความศรัทธาเรื่องหนึ่งแต่ว่าอยากจะเรียนถามว่าในส่วนของวิทยาศาสตร์แล้วก็การประพฤติใช้ชีวิตของท่านนั้นมีส่วนไหมคะเกี่ยวกับเรื่องที่ศพท่านนั้นไม่เน่าเปื่อยค่ะ
ครับผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือต้องแยกส่วนออกมาอย่างเมื่อครู่ของน้องมาวินเนี่ยคือเป็นลักษณะของการที่ขบวนการเน่าเนี่ยมันถูกชะลอเลยยังไม่เข้าสู่ขบวนการเน่าอย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แต่ในลักษณะของการที่เราไปพบศพนะครับที่อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นมัมมี่
ค่ะ
นะผิวหนังแห้งคือคงสภาพนะครับเห็นใบหน้าแต่ผิวหนังเนี่ยแห้งติดหนังกระดูกนะแล้วก็เป็นลักษณะโครงหน้าอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่มีการเน่าสลายของเนื้อเยื่อผิวหนัง
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างเนี้ยคนโดยทั่วไปนะครับก็จะเข้าใจว่าเป็นลักษณะการไม่เน่า
อืม
ถ้าในภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่าเป็น mummification
ค่ะ
หรือเรียกว่าเหมือนกับมัมมี่เนี่ยแหละครับ
ครับ
ค่ะ
สภาพคือแบบไม่เน่าแต่ใน
ครับ
ค่ะ
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าขบวนการเน่า
อืมค่ะ
นะครับเป็นขบวนการเน่าสลายในรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งรูปแบบปกติเนี่ยก็คือพอเริ่มเน่านะครับก็จะมีเรื่องของเชื้อแบคทีเรียเข้ามาเกี่ยวข้องมีการย่อยสลายเนื้อเยื่อหายไปเหลือแต่โครงกระดูก
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของมัมมี่เนี่ยนะฮะมันเข้าสู่กระบวนการเน่าแต่สภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อครับมันเปลี่ยนแปลงมันทำให้เกิดการลักษณะการเน่าในลักษณะของมัมมี่
ครับ
นะฮะสภาพแวดล้อมที่ว่าคือถ้าเกิดเป็นอากาศร้อนนะครับแล้วแห้งมากๆนะฮะพวกนี้เนี่ยเรื่องของเชื้อแบคทีเรียที่จะเข้าไปย่อยสลายในส่วนของเนื้อเยื่อต่างๆมันก็จะไม่สามารถทำงานได้
ครับ
มันก็จะลักษณะของการที่ชั้นไขมันชั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแห้งลงนะครับผิวหนังเนี่ยยังคงสภาพแต่จะแห้งลงเรื่อยๆเหมือนกับเหมือนมองเหมือนกับกระดาษนะฮะและ
ครับ
ค่ะ
เป็นแผ่นกระดาษที่มีสีน้ำตาลนะครับแล้วไปหุ้มอยู่ที่หนังกระดูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้จริงๆก็คือเรียกว่าเป็นการเน่าสลาย
ครับ
แต่เป็นรูปแบบหนึ่งครับซึ่งคนโดยส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเนี่ยคือไม่เน่าสลาย
ค่ะ
ครับ
แล้วบางครั้งบางคราวก็จะมีอีกนะฮะที่ไปเจอก็จะบอกว่ามีเล็บยาวขึ้น
อืมค่ะ
อ่า
ขนคิ้วยาวขึ้นหรือขนแขนก็ยาวขึ้น
ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ยาวขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าในลักษณะของการที่เป็น mummification เนี่ยหรือมัมมี่เนี่ยตัวของน้ำที่มันระเหยออกไปชั้นไขมันที่มันแห้งลงนะฮะมันกดลงมา
ค่ะ
ผิวหนังเนี่ยมันจะมาติดที่หนังกระดูกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเล็บเองเนี่ยมันก็อยู่ขนาดเท่าเดิมครับ แต่เนื้อเยื่อมันแห้งลงมันเลยเล็บยาวฮะหรือคิ้วเนี่ยนะหรือขนตาเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันครับพอมันมีการหดนะฮะแล้วก็ของผิวหนังแล้วแห้งลงมันก็ทำให้ตัวเส้นขนเนี่ยมันชี้เหล่ขึ้น
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ครับ
ฮะมันก็เลยดูยาวขึ้นเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นความเชื่อในตรงนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับก็เป็นความ
จริงๆอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ก็เจอได้แล้วก็เป็นประเด็นด้วยก็อย่างเช่นในกรณีแบบเดียวกันครับแต่เป็นการเสียชีวิตในน้ำ ซึ่งแตกต่างกับน้องมาวินตรงที่ว่าการเสียชีวิตของน้องมาวินเนี่ยคือเกิดขึ้นในน้ำลึกแล้วไม่โผล่ขึ้นมา
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะการเสียชีวิตแบบที่อยู่ในน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหลายกรณีครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้ตัวส่วนของไขมันนะครับที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันถูกการเปลี่ยนแปลง ไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะทำให้แบบตัวของไขมันมันเปลี่ยนแปลงไปไขเป็นลักษณะเหมือนไขขี้ผึ้งนะฮะ
ครับ
แล้วขี้ผึ้งมันจะแข็งแข็งนะครับเพราะฉะนั้นตัวศพเนี่ยก็จะแข็ง
ค่ะ
นะฮะแข็งแล้วเหมือนเป็นก้อนไขสบู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่เดียวกันพอมีการลอยของตัวศพเนี่ยความแข็งมันเนี่ยมันจะเปราะนะฮะมันไปกระแทกถูกอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะขาดครับ
ครับ
หลายกรณีก็เจอแบบมีศพหัวขาดแขนขาดแล้วด้วยเป็นการฆาตกรรม
ค่ะ
แต่พอมาดูแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของขบวนการเน่าที่มันเปลี่ยนแปลงนะตัวไขมันให้กลายเป็นเหมือนไขสบู่
ครับ
แล้วมันเปราะฮะ ไอ้แบบนั้นก็เป็นรูปแบบกระบวนการเน่าอย่างเงี้ยครับแต่เป็นรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ฮะเพราะจริงๆโดยปกติแล้วมี3รูปแบบครับกระบวนการเน่าครับ
ครับ ครับก็คือคนที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงอาจจะคิดว่าเป็นการฆาตกรรมได้เพราะว่าบางส่วนของร่างกายเนี่ยหลุดออกไปครับ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้มันหลุดได้ง่ายมากมันโดนกระแทกนิดหน่อยก็หลุดเพราะมันเปราะ มันแข็งแต่เปราะครับมันต้องมีการพิสูจน์ถึงจะได้ทราบว่าอย่างกรณีแบบนี้ไม่ใช่การฆาตกรรมเป็นลักษณะกระบวนการเน่าครับ
ครับ ครับ ครับเมื่อสักครู่นี้กำลังจะถามพอดีเลยนะครับว่าศพของเกจิอาจารย์ดังหลายท่านเนี่ยก็มีเส้นผม
อืม ค่ะ อืม
ยาวขึ้นมามีเล็บงอกออกมาหมอหมูได้ตอบไปแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของร่างกายที่มีการหดตัวของกล้ามเนื้อมีการหดตัวของผิวหนังเล็บอยู่เหมือนเดิมผมอยู่เหมือนเดิมคิ้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ด้วยการสังเกตได้ด้วยตาเนี่ยก็จะมีการยาวขึ้นอันเนี้ยด้วยการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็คือไม่ได้ยาวขึ้นไม่ได้งอกขึ้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
นะคะ
ครับผม
ครับหมอครับขอบพระคุณครับที่ให้มาให้ความรู้
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณสวัสดิ์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ